สวัสดีพวกเราทุกคนวันนี้นะเรามาเจอกันเรามาเจอกัน กับสิ่งที่ ทุกคนรอคอย มาใครรอคอยบ้างดูสิ ใครรอคอยบ้างว่าในงวดต่อไปในช่วงนี้เลยเนี่ยนะสิบสองราศีนะ จะมีใครเนี่ยที่โชคดีบ้างใครจะรับทรัพย์รับโชคเนี่ยมาดูกันนะ เวลาที่เราเนี่ย จะเสี่ยงโชคนะเวลาที่เราเนี่ย จะทำอะไรแบบ จะต้องใช้ดวงเนอะจะต้องใช้ความฟลุกๆแบบเนี้ยเราก็ต้องดูเลยนะว่าราศีของเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงอยู่ในจังหวะที่เราจะมีโชคลาภหรือไม่ ใครเกิดราศีอะไรเนี่ยพิมพ์มาเลยเดี๋ยวอาจารย์เนี่ย จะดูให้เจาะลึกทีละราศี คือวันนี้นะที่อาจารย์มาเจอพวกเราวันนี้นี่เน้นเฉพาะเรื่องของโชคลาภเต็มๆย้ำอีกทีนะเน้นเฉพาะเรื่องของโชคลาภเต็มๆเลยว่าสิบสองราศีเนี่ยแต่ละราศีโชคลาภจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะดูเจาะลึกเฉพาะโชคลาภเอ้าดังนั้นอาจารย์อยากรู้ว่าราศีอะไรเนี่ย จะมาก่อน พิมพ์มาก่อนเลยดีไหม เราอ่ะเคยดูมาแล้วว่าภาพรวมของดาวย้ายราศีใช่ไหมแต่ละราศีเนี่ย เมื่อย้ายไปแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรกับแต่ละราศีใช่ไหมแต่งวดนี้เราดูเฉพาะเรื่องของโชคลาภเต็มๆดังนั้นมา ราศีอะไรมาก่อนธนูมาก่อนนะมีใครราศีอื่นอีกป่ะเออเอออยากรู้เอ้าเวลาที่คนเราเนี่ย มาก่อนลงมือก่อนเนี่ยนะมักจะได้เปรียบ อย่างสมมติสมมติใช่ไหมเรา รู้เลขดีๆอย่างเงี้ยแล้วเราไปจองก่อนเนี่ย เราก็มีโอกาสใช่ไหมที่เราจะได้จองใน ใน สิ่งที่คนอื่นเขายังไม่ได้ <laughs> เรทที่ดีก็แล้วแต่เอ้าราศีอะไรพิมพ์ราศีตัวเองมาได้เลย เออ สิงห์มาใช่ไหมสิงห์มาใช่ไหมเอ้า วันนี้ย้ำอีกทีนึงนะเดี๋ยว กำลังจะเริ่มแล้วนะขอย้ำอีกทีสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะ การที่อาจารย์มีพระราหูอยู่เบื้องหลังอาจารย์เนี่ยส่วนหนึ่งนะ เป็นดาวที่กุมลัคนาราศีของอาจารย์นะเวลาที่อาจารย์ขออะไรกับเทพราหูนะอาจารย์เนี่ยจะขอได้มากเป็นพิเศษแล้ววันนี้อาจารย์จะให้พวกเราอธิษฐานจิตขอกับเทพราหูสาธุสาธุราศีใดก็แล้วแต่นะที่มีจิตมีใจนะที่รักการเสี่ยงโชคนะรักโชคลาภนะวันนี้นะอาจารย์จะบอกให้เลยว่าแต่ละราศีเนี่ยจะมีโชคมีลาภอย่างไรบ้างนะเอ้าใครอยากแชร์แชร์ได้นะใครอยากแชร์แชร์ได้ใครขี้เกียจแชร์ไม่เป็นไรแต่ใครที่แชร์นะสาธุสาธุข้าแต่เทพราหูนะใครที่แชร์สิ่งนี้ออกไปแล้วบอกคนอื่นนะให้เขาได้ถูกหวยรวยเบอร์ได้เขาปลดหนี้ปลดสินนะขอให้ตนเองได้รับบุญได้รับกุศลนั้น จะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนที่ช่วยเหลือราศีตุลมาแล้ว อ่ามีคนเกิดวันจันทร์ราศีธนูก็มาเอาราศีอะไรพิมพ์มาอีกแล้ว เราจะเริ่มเลยหรือว่าจะรอเพื่อนเริ่มหรือรอพิมพ์มาเลย เริ่มหรือรอ เราจะเจาะลึกกันเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวบางคนเพิ่งเข้ามาแล้วบอกอาจารย์คุยเรื่องอะไรเนี่ยเราจะเจาะลึกเรื่องของโชคลาภเลยเออโชคลาภเลย ในช่วงนี้ในงวดนี้เลยมา อาจารย์เนี่ยจะบอกว่า อาจารย์ อยากจะให้พวกเราเนี่ย ได้รู้เอาเริ่มเลยใช่ไหมหรือว่าจะรอ เริ่มสองคนแล้วมีอีกคนนึงไหม เริ่มเลยไหม งั้นอาจารย์ขอเริ่มเลยนะ เราจะเจาะลึกดวงโชคลาภแต่ละราศีใครที่มาทีหลังเนี่ยก็ค่อยมาฟังเทปเนาะ เออพฤหัสขานมาแล้วนะเออใครที่ กลัวเพื่อนพี่น้อง จะไม่ทันเนี่ยก็สามารถแชร์ไปได้เอาก่อนเริ่มนะอาจารย์ขออธิษฐานจิตก่อนสาธุสาธุสาธุสิ่งใดนะที่อาจารย์น่ะได้บอกเอาไว้เนี่ยขอให้คนที่มีจิตศรัทธาต่อเทพราหูนะจงได้รับความสำเร็จที่ท่านบันดาลให้ใครที่แชร์สิ่งนี้ออกไปให้เพื่อนพี่น้องคนที่รักให้คนอื่นเขารู้ขอให้ตนเองได้ปลดหนี้ปลดสินเขาถูกหวยรวยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านขอให้ตนเองได้ไปกับเขาด้วยสาธุสาธุใครแชร์ออกไปขอให้จิตที่ศรัทธาจิตที่มีน้ำใจนั้นทำให้ตนเองได้รับแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุมาอาจารย์ขอเริ่มเลยขอเริ่มเลยนะมามา เริ่มจากราศีแรกนะของปีเลยอ่ะราศีมังกร ช่วงนี้นะงวดนี้เลยนะ ราศีมังกรนะ เวลาที่เห็นเทพราหูแบบนี้นะขอเทพราหูเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยมีดวงดาวที่เป็นมิตรนะกับราหูคนที่เป็นมิตรกันนะก็เหมือนกับเพื่อนนะนึกออกป่ะ เวลาที่เรามีมีเพื่อนที่แบบสนิทมากๆอ่ะ เรามีอะไรเราก็อยากให้เพื่อนใช่ไหมเรามีอะไรเราก็อยากให้มากเป็นพิเศษคือพูดง่ายๆราศีมังกรน่ะเทพราหูท่านจะเอื้ออำนวย เอื้ออำนวยนะให้ราศีมังกรได้โชคก้อนใหญ่ดังนั้นต้องถือว่าราศีมังกรเนี่ยนะพูดตามตรงเลยนะช่วงนี้งวดนี้นะเวลาได้โชคลาภนะจะได้เกินหน้าเกินตาชาวบ้านเข้าไปหน่อยนึง ได้ก้อนใหญ่ สมมติเราคาดหวังว่าเอาวะ เราเสี่ยงโชคงวดนี้นะติดปลายนวมนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆพอเป็นน้ำจิ้มแต่ปรากฏว่าราศีมังกรได้แบบกระทันหันได้แบบก้อนใหญ่เอ้าอธิษฐานจิตขอเทพราหูนะงวดนี้ราศีมังกรนะ จะได้โชคลาภจากลูกหลานรุ่นรุ่นน้องหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะเราจะเสี่ยงโชคนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะเสี่ยงโชคกับคนที่ ดูแล้ว อายุน้อยกว่าเรา หรือถ้าเขาจะอายุมากเลยก็แต่ถ้าคนที่หน้าเด็กๆอ่ะ หรือบางคนบอกโอ้โหอาจารย์หายากเวลาจะเสี่ยงโชคเนี่ยมักจะมีแบบคนขายรุ่นใหญ่ๆทำตรงนี้ให้ลูกหลานเราอ่ะให้รุ่นน้องเราคนที่อายุน้อยกว่าเราอ่ะสมมติไปที่แผงลอตเตอรี่ใช่ไหมคนที่ดูแล้วอายุน่าจะน้อยกว่าเราบอกน้องช่วยเลือกเลขให้หน่อยแบบนี้ก็ได้นะคือเสี่ยงโชคกับคนที่อายุน้อยกว่ารุ่นน้องเป็นเด็กแบบนี้ดีนะให้เด็กให้ใครมีลูกหลานนะหรือว่ายืมลูกหลานอื่นได้ช่วยเลือกเลขให้หน่อยแบบนี้ก็จะดีก็คือราศีมังกรเนี่ยหนึ่งราหูให้โชคลาภสองนะสองนะให้เด็กนะให้รุ่นน้องนะคนที่อายุน้อยกว่านะเลือกเลือกเลขให้สามนะเอาแบบตรงๆเลยก็คือซื้อเลขนะซื้อเลขจะเลขอะไรก็แล้วแต่นะซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าจะนำโชคนำลาภดีเหลือเกินอาจารย์ขออธิษฐานจิตนะเทพราหู เทพราหูที่อยู่เบื้องหลังอาจารย์เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีจิตศรัทธานะบูชาท่านนะเอาบูชาเป็นแผ่นยันราหูแบบนี้ก็ได้นะเอาแผ่นยันราหูเนี่ยนี่คือจำลองรูปของเทพราหูมานะดูดีๆชัดๆนะเอาวางไว้นะวางไว้ในกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้ กระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้นะ เออใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้นะ หรือบางคนเนี่ย จะเอาใส่หลังโทรศัพท์แบบนี้เอาไว้นะเทพราหูจะสถิตอยู่กับเราอธิษฐานจิตให้เงินเข้าแบบฟุกๆตลอดเวลาเลยปกติแอดมินที่บูชาเท่าไหร่ไม่รู้วันนี้อาจารย์จะให้คนที่พิมพ์เก้าสิบเก้านะบูชาเพียงเก้าสิบเก้าบาทนะส่งฟรีถึงบ้านเลยนะส่งถึงบ้านเลยไม่ต้องมีค่าเลยแล้วบูชาเก้าสิบเก้าบาทเฉพาะคนที่พิมพ์เก้าสิบเก้าเอาไว้นะเฉพาะคนที่พิมพ์เก้าสิบเก้าเอาไว้นะ เฉพาะคนที่พิมพ์เก้าสิบเก้าเอาไว้เทพราหูแผ่นยันราหูนะสาธุสาธุราศีมังกรดังนั้นอธิษฐานจิตแล้วเนี่ยนะเอาแผ่นยันใส่เอาไว้หนึ่งคนเนี่ยสามารถได้สองแผ่นเลยนะหนึ่งแผ่นเอาใส่โทรศัพท์อีกหนึ่งแผ่นนะอีกหนึ่งแผ่นเอาใส่กระเป๋าสตางค์แบบนี้เอาไว้นะนี่คือเคล็ดลับนะที่จะขอพรขอโชคขอลาภกับเทพราหูต่อมาราศีกุม ใครเกิดราศีกุม ใครเกิดราศีกุม โอ้โห ราศีกุมนี่จะมีเซนส์มีเลข ที่เหมือนกับตัวเองเนี่ย คล้ายๆกับว่ามีเซนส์ว่าเลขนี้มันน่าจะใช่ให้เชื่อเซนส์ตัวเองดังนั้นใครเกิดราศีกุมอ่ะให้เชื่อเลขตัวเองแล้วที่สำคัญคือ จะมีลักษณะของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เป็นบางทีนะ เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน เป็นเจ้าที่มาเข้าฝันมาบอกเลข ราศีกุมนะ เจ้าที่จะมาเข้าฝันบอกเลขเราพยายามนะอาจารย์แนะนำนะใครเกิดราศีกุมบ้างพิมพ์กุมมาหน่อยเร็ว ใครเกิดราศีกุมนะ ให้เอากระดาษอะพวกเรากระดาษปากกาหรือจะไม่รู้ละจะเป็นโทรศัพท์จดโน้ตในโทรศัพท์อะไรก็ได้เอาวางไว้ใกล้ๆตัวหัวนอน เออวางไว้ใกล้ๆตัวหัวนอน แล้วถ้าสมมุตินะดึกดื่นเที่ยงคืนก็แล้วแต่นะนอนหลับอยู่ตีหนึ่งตีสองตีสามเลยก็แล้วแต่ เกิดฝันเห็นเลขขึ้นมาเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาจดเลขไว้เลยนะราศีกุมอาจารย์เคล็ดลับเลยนะ อ่าสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนวันนี้ใครเกิดราศีอะไรนะฟังดีๆนะ อันนี้อาจารย์เพิ่งเริ่มราศีมังกรต่อไปราศีกุมนะราศีอื่นเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอาจารย์จะบอกดวงโชคลาภนะของแต่ละราศีอ่ะพูดต่อราศีกุมนะราศีกุมเนี่ย คือพวกเราฟังเป็นเคล็ดเอาไว้ทุกราศีเลยนะ ถ้าหากถ้าหากว่า เราฝันในช่วงของห้าทุ่มจนถึงตีสามเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่าวิญญาณน่ะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจร เออเออดังนั้นเนี่ยถ้าฝันในช่วงนี้แม่นคนที่เกิดสิบหกตุลาคมเนี่ยตีเป็นราศีตุลไปก่อนตีเป็นราศีตุลไปก่อนส่วนการหาลัคนาราศีเอาเวลาเกิดมาคำนวณลึกๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาหลังใหม่เอาต่อนะราศีกุม ราศีกุมเนี่ยนะ เอาอะไรไปเตรียมจดเลขที่ฝันโอเคนะแล้วราศีกุมเนี่ยเวลาได้เลขอ่ะจะได้เลขแบบเหมือนกับมีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้เฒ่าผู้แก่มีคนที่เป็นผู้สูงวัยบอก ถ้าจะเสี่ยงโชคเมื่อกี้มังกรต้องเสี่ยงโชคคนอ่อนกว่าใช่ไหมกุมอ่ะต้องเสี่ยงโชคกับคนอายุมากกว่า คนขายอายุมากกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วบอกเลขเราเหมือนกับว่า เลือกเลขให้เราแบบนี้ดีโอเคป่ะโอเคไหมใครโอเคโอเคไหนราศีกุมนะจะได้โชคลาภกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ราศีกุมเนี่ยนะ ให้สังเกตดูให้ดี ที่บ้านของเราราศีกุม บ้านของเราเนี่ย จะมี สิ่งนำโชคสิ่งบอกเหตุเป็นเลขเป็นอะไรอยู่ที่บ้านเรานะเลขนั้นจะเป็นเลขที่ใช่ แล้วเวลาที่ทำอะไรเนี่ยให้รู้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นะพระราหูเนี่ยนะสถิตอยู่แล้วก็ให้พร กับคนในบ้านดังนั้นใครที่บูชาพระราหูนะใครมีแผ่นยันพระราหูแบบนี้เอาใส่เอาใส่หลังโทรศัพท์เอาไว้เห็นไหมสวยๆแบบนี้นะใส่โทรศัพท์ให้ติดตัวเอาไว้ปกติให้บูชาเท่าไหร่ไม่รู้แต่อาจารย์ให้บูชาเพียงเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งส่งฟรีนะส่งฟรีเลยนะเก้าสิบเก้าบาทไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วนะอ้าวบางคนบอกอีกแผ่นนึงเอาใส่กระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นโทรศัพท์หนึ่งแผ่นกระเป๋าสตางค์หนึ่งแผ่นนะจะราศีอะไรก็นำโชคนำลาภอธิษฐานจิตขอพระราหูที่อยู่ด้านหลังอาจารย์ได้เลยต่อมาราศีมีน ราศีมีนจะได้โชคลาภจากเพื่อน ช่วงนี้นะราศีมีนนะอาจารย์แนะนำตอนนี้มาถึงราศีมีนแล้วนะราศีมีนบางทีเลยอ่ะเราอ่ะเพิ่งรู้จักกับใคร เขาอ่ะจะมาบอกอะไรดีๆกับเรา เอาแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนเราหรือคนที่เราเพิ่งรู้จักใหม่หรือสิ่งที่เราอ่ะไปรู้ไปเห็นนะไปสัมผัสเนี่ย มันจะมีลางบอกเหตุอะไรบางอย่างให้คนที่เกิดในราศีมีนนะหยิบจับไปทำได้โชคได้ลาภเออดังนั้นถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดราศีมีนเนี่ย ถ้าหากว่านะ กลัวกลัวว่าตัวเองเนี่ย จะเอ่อเหมือนกับทำอะไรที่แบบ ผิดไปนะ ให้เราอะลองปรึกษาจากเพื่อน บางทีเพื่อนเราเนี่ย ที่เพิ่งเข้ามารู้จักในช่วงนี้นะราศีมีนนะ เขาจะนำพาโชคลาภหนึ่งละเขาจะเป็นที่ปรึกษาหนึ่งละสองคือเขาจะแก้ไขปัญหาบางอย่างที่เราเนี่ย เหมือนกับว่ามันติดอยู่มันยังแก้ไขไม่ได้สิ่งนี้ เพื่อนเราหรือคนที่รู้จักใหม่จะช่วยได้เยอะดังนั้นถ้าเกิดว่ารู้จักใครช่วงนี้นะราศีมีนนะมีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นคนรักอย่างได้เลยเออเดี๋ยวใครที่อยากรู้ว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้จะถูกโฉลกกับเราหรือเปล่าเนี่ยค่อยมาดูหลังไมค์นะตรวจสอบดวงชะตาหลังไมค์ได้ว่าถ้าคนคนนี้จะมาผูกสัมพันธ์กับเราในฐานะเพื่อนพี่น้องคนรักคนที่จะเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีนึงดังนั้นคนเกิดราศีมีนนะได้ดวงได้เลขจากเพื่อนแล้วเพื่อนเรานะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นคนที่คิดคิดเร็วพูดเร็วทำเร็วอ่ะจะมีลักษณะของการเขาเรียกนะ เป็นบุญนำพานะการบันดาลโชคจากเทพราหูเนี่ยก็จะมีส่วนดึงดูดให้คนเนี่ยที่จะนำโชคนำลาภเข้ามาหาเราดังนั้นนะราศีมีนราศีมีนนะ บูชาพระราหูนะวิธีบูชาที่ดีคือเอาแผ่นยันพระราหูแบบนี้นะบูชาเพียงเก้าสิบเก้าบาทราคาพิเศษนะปกติเขาให้บูชากันเท่าไหร่ไม่รู้แต่อาจารย์ให้บูชาเพียงเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีถึงบ้านเลยนะเอาใส่โทรศัพท์เอาไว้หรือเอาใส่กระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้นะราศีมีนและทุกๆราศีนะเออแบบนี้แหละเป็นเคล็ดลับในการนำโชคนำลาภดีเหลือเกินพิมพ์เก้าสิบเก้าไว้จึงจะได้สิทธิ์ในการบูชาราคาพิเศษต่อมาราศีเมษ ราศีเมษนี่เป็นราศีที่ดูเหมือนกับ ช่วงนี้ได้โชคได้ลาภจากราหูโดยตรงมันลักษณะเหมือนกับว่าราศีเมษเนี่ยบางทีไม่ต้องเสี่ยงโชคเลยนะ จู่ๆนั่งอยู่เฉยๆนะก็จะมีลักษณะของการ แบบมีงานฟลุกๆเข้ามาจู่ๆคนต้องการตัวเรา จู่ๆเนี่ยของที่เราเคยไปประกาศขายเอาไว้ มีคนสนใจให้ราคาดีด้วยเดี๋ยวขอเจรจาขอต่อรองอาจารย์จะบอกว่าช่วงนี้นะ ถ้าหากราศีเมษนะ มีใครที่ติดต่อเข้ามานะบอกเออเราสนใจสิ่งนี้เรา มีความชอบใจสิ่งนี้นะ ให้รีบเจรจาตกลงเพราะโอกาสที่จะได้โชคลาภได้ราคาดีๆฟลุกๆแบบนี้มีมาไม่บ่อย และราศีเมษเนี่ยนะ เวลาที่จะทำอะไรเนี่ย พวกนี้ไม่รู้เป็นยังไงถูกโฉลกกับ เจ้าพ่อเจ้าแม่สัมภเวสีผีเล่ร่อน <laughs> คล้ายๆกับว่า ไปไหนมาไหนนะพบเจอพบเจอศาลเอ่อพบเจอเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือบางทีอ่ะเราอ่ะเห็นอะไรที่เหมือนกับมองแบบ เห็นปลายตาเงี้ย แล้วมีอะไรเป็นเคล็ด เป็นลางบอกเหตุเราอ่ะบางทีน่ะราศีเมษเนี่ยกระทั่งว่า ไปเห็นเลขน้ำมนต์ในแล้วตีเลขได้ดังนั้นนะเลขของลางบอกเหตุ โชคลาภฟกๆมีเข้ามา แล้วเวลาที่ฐานจิตอย่างดีที่สุดเลยขอเทพราหูอ้าวดังนั้นราศีเมษนะใครที่จะบูชานะแผ่นยันราหูนะพิมพ์เก้าเก้าเอาไว้นะแล้วติดต่อข้อความส่วนตัวนะเก้าเก้าเนี่ยไม่มีบวกแล้วส่งฟรีถึงบ้านเลยเอาไว้ที่โทรศัพท์หนึ่งแผ่นเอาไว้ที่กระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งแผ่นแบบนี้จะได้มีเงินมีทองเข้ามาไหลมาเทมาแล้วเวลาที่เราพูดคุยโทรศัพท์เราใช้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เราใช้โทรศัพท์มากกว่ามากกว่าแค่แค่การโทรใช่ไหมอยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเงินเข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อมาราศีพฤษภ พฤษภนี่เป็นราศีที่ราหูสถิตอยู่พระราหูที่อยู่ด้านหลังอาจารย์ตอนนี้ท่านอยู่ที่ราศีพฤษภโดยตรงดังนั้นเวลาที่ใครอยากได้อะไรนึกถึงท่านน่ะท่านจะให้คุณสูงสุด ท่านจะให้คุณสูงสุดเหมือนกับท่านเนี่ยอยู่เหนือหัวเราตรงนี้เลยเวลาที่อยู่ราหูอยู่กับเราเนี่ยนะ จะบอกให้บางทีอ่ะเรามีความคิดอะไรที่มันรู้สึกแวบเข้ามาแบบแปลกๆคล้ายๆกับว่าเราจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอเดียความคิดสร้างสรรค์นั้นน่ะมันไปทำงานทำเงินได้ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคหวยรวยเบอร์อย่างเดียวแต่ว่ามันจะได้โชคลาภจากไอเดียของเราเช่นจู่ๆคนเขา คนเขาไปเที่ยวกันใช่ไหมเราไม่ได้ไปเที่ยวแต่เราเห็นสิ่งเนี้ย ว่า ถ้าเราเอามาเราไปแล้วเนี่ยเราเอาสิ่งบางสิ่งบางอย่างมาทำเป็นธุรกิจการงานการเงินเราจะได้กำไรกำไรเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยจะมีไอเดียความคิดเกี่ยวกับการทำมาค้าขายธุรกิจแต่ถ้าราศีพฤษภเนี่ยนะ ไปได้เลขอะไรก็แล้วแต่เลขดังไม่ดังเลขลับไม่ลับเลขของทูบไม่ทูบเลยก็แล้วแต่แล้วเอามาคิดคำนวณกลับไปกลับมาราศีพฤษภจะเป็นราศีที่มีโอกาส ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่เวลาเทพราหูท่านให้อะไรเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งท่านอยู่กับพฤษภใช่ไหม ท่านจะให้ในลักษณะที่เป็นเงินก้อนใหญ่เอ้าใครเกิดราศีพฤษภมั่งพิมพ์มาหน่อยพฤษภเนี่ยอาจารย์ขออวยพรเลยนะ เป็นราศีที่บูชาราหูแล้วจะได้ผลสูงเพราะท่านอยู่ที่ราศีพฤษภอ้าวดังนั้นนะพิมพ์เก้าเก้ามานะพิมพ์เก้าเก้ามาจะได้สิทธิ์บูชาแผ่นยันราหูที่อาจารย์จะปลุกเสกพิเศษแล้วอาจารย์จะเขียนยันกำกับไว้ทุกแผ่นนะนะแล้วอาจารย์จะส่งให้นะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งเลยนะบูชาเพียงเก้าสิบเก้าพิมพ์เก้าสิบเก้าไปนะ หนึ่งแผ่นใส่กระเป๋าสตางค์หนึ่งแผ่นใส่โทรศัพท์มือถือนะถ้ากระเป๋าสตางค์ก็ใส่แบบนี้ก็จะเฮงก็จะปังที่สุดเงินเข้าตลอดเวลาต่อมาราศีเมถุนมา เมถุนเนี่ยนะ จะได้เงินได้ทองจากการเจรจา มีใครเกิดเมถุนบ้างพิมพ์เมถุนมานะ เมถุนเนี่ยวาจาเป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าสาริกาลิ้นทองคำรู้จักป่ะ เวลาพูดแล้วทำไมคนรู้สึกว่าเฮ้ยคล้อยตามราศีเมถุนเวลาคนพูดแล้วมีความรู้สึกว่า เออสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องสมมติจะเจรจาค้าขายอะไรใช่ไหมราศีเมถุนเนี่ยก็จะมีภาษีดีอ่ะสมมตินะพวกเราเคยไป ในแหล่งที่เขาขายสินค้าอะไรอย่างงี้ไหม สินค้าแบบเดียวกัน ราคาแบบเดียวกัน ทำไมคนคนนี้ เขาขายดีกว่าชาวบ้านพวกเราเคยเจอไหมเคยเจอไหม ดวงเขาขึ้นไง ราศีเมถุนดวงเป็นอย่างนี้ในช่วงนี้นะ พูดอะไรขายอะไรมันก็ดูแบบดูดีไปหมดมันก็ดูน่าเชื่อถือ คุณภาพการความพอใจใช่ไหมหรือมีความรู้สึกถูกชะตาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยราศีเมถุนนะช่วงนี้เป็นอย่างนี้นะอาจารย์ถือว่าได้โชคทุกวันแต่ถ้ามองในเรื่องของ การเสี่ยงโชคนะราศีเมถุนเนี่ย มีเคล็ดลับนะ หนึ่งแน่นอนต้องไหว้พระราหูในรูปแบบของการมีแผ่นยันพระราหูไว้กับตัวแบบนี้นะพิมพ์เก้าสิบเก้าจะได้แผ่นละเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะ เออเออจะเอาใส่กระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้นะหนึ่งบูชาพระราหูนะสองเมถุนฟังดีนะ ถ้าได้เลขอะไรมาเมถุนกลับเลย เช่น ได้เลขสามแล้วกลับเป็นเลขแปด ได้เลขหก กลับเป็นเลขเลขเก้าเออกลับอย่างนี้เออนั่นแหละนั่นแหละนี่คือสไตล์ของเมถุน ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเล่นตรงๆมีคนบอกเลขมีคนอะไรมาเนี่ยอย่าไปเล่นตรงๆจะบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกห้าลบห้ากลับกลับไปกลับมาแบบนี้ได้ได้เข้าใจนะราศีเมถุนนะนะอาจารย์แนะนำนะบูชาพระราหูไว้แล้วก็ขอกับท่านแล้วก็กลับเลขสักนิดหนึ่งต่อมาราศีกรกฎ กรกฎเป็นราศีที่ทรงพลังในเรื่องของการพูดการจาไม่แพ้กันเลยแต่ราศีเมถุนเนี่ยโทษแต่ราศีกรกฎเนี่ยนะ จะมีความน่าเชื่อถือช่วงนี้เป็นช่วงที่ราศีกรกฎเนี่ยพูดจาอะไรแล้วเนี่ยนะ มันได้หนึ่งนั้นนะเขาเรียกมีวาจาสิทธิ์ใช่ไหมพูดยังไงได้อย่างนั้นอาจารย์ขอดูหน่อยว่าใครเกิดราศีกรกฎช่วงนี้บ้างขอร้องอย่างหนึ่งได้ไหมราศีกรกฎช่วงนี้ห้ามสาปแช่งคนนะ <laughs> ห้ามสาปแช่งคน เพราะวาจาของราศีกรกฎในช่วงนี้เนี่ย คือวาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ใช้การได้ผลอ้าวแล้วทีนี้พอพอวาจาเราศักดิ์สิทธิ์วาจาเราพูดยังไงได้อย่างนั้นพูดแล้วได้ผลเนี่ยแล้วคนปฏิบัติตัวยังไงเล่า คำตอบก็คืออวยพรคนสิอ่ะอวยพรให้เขาสำเร็จเอออยากได้อะไรก็พูดในสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราชอบใช่ไหมอย่างเช่น งวดนี้ ขอถูกหวยสักแสนหนึ่ง แล้วขอกับเทพราหูที่อยู่ข้างหลังอาจารย์หรือจะให้ดีที่สุดคือบูชาแผ่นยันพระราหูแบบนี้เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือบูชาเอาไปใส่ไว้ในโทรศัพท์มือถือพิมพ์เก้าเก้านะปกติเขาให้บูชาเท่าไหร่ไม่รู้แต่อาจารย์ให้บูชาเพียงเก้าสิบเก้าบาทนะปลุกเสกพิเศษจัดส่งฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแล้วก็คือแผ่นละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจะเอากี่แผ่นก็แล้วแต่อาจารย์แนะนำโทรศัพท์หนึ่งแผ่นกระเป๋าสตางค์หนึ่งแผ่นพิมพ์เก้าสิบเก้าจึงจะได้สิทธิ์นะต่อมาราศีสิงห์ โอ้โห สิงห์นี่ มันเป็นจังหวะเวลาที่ จะได้โชคจากคนรักเอ้าใครเกิดสิงห์พิมพ์สิงห์หน่อยใครมีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดสิงห์อาจารย์อนุญาตให้แชร์ไปอนุญาตให้แชร์ไปให้ถึงเขานะ สาธุสาธุใครที่แชร์ไปนะแล้วไปโดนราศีสิงห์เข้านะแล้วเขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยจะได้โชคลาภจากคนรักจากแฟนเลยบางคนบอกโอ้ยังเป็นโสดอยู่ก็คนที่อยู่ใกล้ตัวมากๆรูมเมทคนที่เป็นหุ้นส่วนคนที่รักใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติคนนั้นแหละจะให้โชคลาภกับราศีสิงห์บอกไว้เลยหนึ่งถ้าเรานะพวกเราถ้าพวกเราเกิดราศีสิงห์เอง ไปตามหา <laughs> ไปถามหาเพื่อนพี่น้องคนรักที่สนิทมากๆนะโดยเฉพาะแฟนสองถ้าแฟนเราหรือคนที่สนิทมากเกิดราศีสิงห์นะนะเราอ่ะจะได้ประโยชน์จากเขาเราจะได้เลขเราจะได้โชคลาภจากเขาดังนั้นดังนั้นนะจงรักกันให้มากแล้ว แบ่งกันบูชาถ้าใครเกิดราศีสิงห์พิเศษนะตนเองหนึ่งแผ่นนะแล้วคนที่เรารักหนึ่งแผ่นนะแผ่นยันราหูนะไว้ที่โทรศัพท์หนึ่งแผ่นไว้ที่กระเป๋าสตางค์หนึ่งแผ่นแผ่นละเก้าสิบเก้าบาทนะไม่มีค่าส่งนะส่งฟรีนะแผ่นละเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์เก้าสิบเก้าไว้จึงจะได้สิทธิ์ปกติราคาบูชาเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ตอนนี้อาจารย์ให้บูชาเพียงเก้าสิบเก้าเฉพาะคนที่พิมพ์เก้าสิบเก้าเอาไว้แล้วก็ติดต่อทางข้อความส่วนตัวต่อมาราศีกัน กันนี่ช่วงนี้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานเอาใครเกิดกันบ้าง ใครที่ <laughs> มีเพื่อนพี่น้องคนรักกันแชร์ไปเขารู้ได้เพราะคนที่เกิดกันในช่วงนี้นะถ้าว่ากันตามตรงนะ เป็นช่วงที่ตัวเองเนี่ยมานึกถึง นึกถึงอนาคตของตัวเองวางแผนกับชีวิตของตัวเองแล้วที่สำคัญคือคนเกิดราศีกันเนี่ย จะมี โปรเจกต์ใหม่จะมีไอเดียใหม่ที่จะลงมือลงทุนทำอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างจะเหมือนกับ ต้องใช้เงินทุนเยอะแต่โชคดีฮะคนเกิดราศีกันจำไว้เลย โชคลาภเป็นไงไม่รู้นะรู้แต่ว่าจู่ๆจะมีเงินก้อนเข้ามาจู่ๆจะมีเงินก้อนเข้ามาให้เราเนี่ยได้ลงทุนได้ทำธุรกิจใดอะไรล่ะไปซื้ออะไรมาขายลงทุนธุรกิจอะไรที่มันจะจู่ๆก็ได้เงินงอกเงยขึ้นมาราศีกันเนี่ยนะได้ได้โชคได้ฟลุกจากการที่เรา ลงมือลงทุนแล้วที่สำคัญคือบางคนบอกอ้าวอาจารย์จะเอาเงินจากไหนไม่รู้อาจารย์รู้แค่ว่าในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ไม่เกินไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่จู่ๆได้เงินเป็นก้อนใครจะไปรู้ถูกหวยเรเบอร์นะเวลาขอขอกระเทพราหูโดยตรงเลยเพราะว่าช่วงนี้เทพราหูเนี่ย กำลัง ส่งนะส่งพรดังนั้นใครที่ขอเทพราหูราศีกันนะบูชาแผ่นยันพระราหูพิมพ์เก้าสิบเก้านะจะได้ราคาบูชาพิเศษเก้าสิบเก้าพร้อมส่งเลยนะไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะที่สำคัญก็คือใส่ไว้โทรศัพท์หนึ่งแผ่นใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หนึ่งแผ่นแบบนี้จะเฮงจะปังมากที่สุดต่อมาราศีตุล ตุล ตุลเนี่ยนะเวลาที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภช่วงนี้อาจารย์ให้เคล็ดลับข้อหนึ่ง เวลาที่เราคิดแบบหนึ่งนะให้เราทำแบบหนึ่ง คือทำตรงข้ามกับสิ่งที่เรามั่นใจงงไหมเช่นสมมติเรามั่นใจเลขหนึ่งเราเล่นเลขสี่เรามั่นใจเลขเจ็ดเราเล่นเลขหนึ่งสมมตินะ <laughs> ราศีตุลแปลกๆนะต้องทำอะไรเหมือนกับว่า พิสดารนะเขาเรียกพิสดารคือกลับไปกลับมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเรา ไปเจอคนที่เขาบอกเลขเรานะให้เราทำตรงข้ามทันที เช่นเขาบอกว่า เลขหนึ่งสองสามให้เล่นเลขสามสองหนึ่งทำนองนี้เข้าใจใช่ป่ะราศีตุลเนี่ยเป็นช่วงที่ทำอะไรแบบแปลกๆแล้วจะได้ผลดีราศีตุลเวลาทำอะไรแปลกๆนึกถึงการบูชาพระราหูแล้วขอจากท่านนะขอให้สิ่งที่เราตัดสินใจหรือคิดอะไรแปลกๆนั้นนะได้ผลดีดังนั้นแผ่นละเก้าสิบเก้าบาทนะราศีตุลนะพิมพ์เก้าสิบเก้าแล้วติดต่อทาง inbox นะจะได้ราคานี้แผ่นละเก้าสิบเก้าบาทโทรศัพท์หนึ่งแผ่นเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งแผ่นนะแบบนี้แหละก็จะเฮงจะปังที่สุดต่อมาราศีพิจิกพิจิกเนี่ยนะ เป็นราศีที่อยู่เล็งกับราหูดังนั้นเวลาทำอะไรเนี่ย ให้นึกถึงพระราหูไว้แล้วเหมือนกับ คล้ายๆกับ ลองตามเลขตามเลขจากอาจารย์เนี่ยแหละเวลาอาจารย์ใกล้ๆใกล้ๆเลขจะออกประมาณสามวันเนี่ยอาจารย์จะบอกเลขประจำราศีอีกทีหนึ่งใครติดตามอาจารย์นะติดตามเอาไว้กดติดตามไว้แชร์ได้นะก่อนหวยออกสามวันอาจารย์จะบอกเลขประจำราศีที่เป็นเลขที่ จะ ส่งผลกับราศีนั้นมากที่สุดรอราศีอะไรเราเตรียมเลยนะสามวันก่อนหวยออกทุกๆงวดเลยถ้าเป็นงวดวันที่หนึ่งก็ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะของทุกเดือนถ้าเป็นงวดสิบหกก็ประมาณวันที่สิบสามอาจารย์จะบอกเลขเอาไว้ดังนั้นพิจิกเนี่ยนะราหูส่งผลต้องติดตามดูว่าที่อาจารย์มีดาวราหูกุมลัคนาอาจารย์จะ ให้โชคนะกับพวกเราที่ขออธิษฐานจิตส่วนใครที่อยากจะขอโชคทุกวันเนี่ยก็ขอกับแผ่นยันพระราหูได้พิมพ์เก้าสิบเก้าไปนะจึงจะได้สิทธิ์ในการบูชานะจะใส่กระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ยิ่งดีที่สุดนะต่อมาราศีธนูราศีธนูเป็นราศีที่ มีโอกาสนะจะได้เงินก้อน ธนูนี่ เป็นราศีที่ใจถึงถึงเวลาที่จะลงมือทำอะไรแล้วแบบบางคนตกใจว่าโอ้โห ทำไมเป็นคนที่เขาเรียก ใจถึงขนาดนี้ช่วงนี้ราศีธนูเนี่ยลงทุนแล้วได้เงินก้อนเสี่ยงโชคก็ได้เงินก้อนดังนั้นราศีธนูเนี่ยไม่ต้องสนใจบางทีคนที่ไม่เข้าใจราศีธนูบางทีมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมราศีธนูถึงเหมือนกับว่าใจกล้าเกินไปหรือเปล่าก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กล้าแล้วได้เงินบางคนบอกไปทำอะไรในช่วงที่ไม่กล้านะ แล้วไม่ได้เงินเนี่ยมันผ่านไปแล้วธนูเนี่ยช่วงนี้ลงมือแล้วก็จะได้เงินง่ายได้เงินเร็วที่สำคัญก็คือ เวลาที่ เราขอขอกับเทพราหูนะให้เรากล้าที่จะขอเงินก้อนดังนั้นอ่ะเป็นโอกาสของราศีธนูนะ พิมพ์เก้าสิบเก้าไว้จะได้บูชาแผ่นยันนะเอาไปใส่กระเป๋าสตางค์แบบนี้นะหนึ่งแผ่นเก้าสิบเก้าบาทใส่โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งแผ่นเก้าสิบเก้าบาทนะแผ่นละเก้าสิบเก้าส่งฟรีนะอาจารย์ขอให้คนที่มีจิตศรัทธานะและรู้ดวงของตัวเองนั้นได้ใช้เป็นแนวทางดวงมีผลครึ่งหนึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งคือการปฏิบัติตัวของเราการที่เราบูชาแผ่นยันพระราหูไว้กับตัวเนี่ยแหละเป็นเครื่องมือในการที่เราจะรับพรจากท่านโดยตรงสาธุใครที่แชร์สิ่งนี้ออกไปใครที่มีจิตศรัทธานะขอให้ได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใครแชร์ออกไปมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุ